ห่วยบ่นี่โอ้ โอ้ เว้ย เป็นแต่นั่นบาดนี่ อืม หมอเราจนบุ้ม เก็บมาหอยเอาได้บาดนะพี่น้อง ไปหามาเมื่อยๆเนาะบ่ได้ได้หรอวะ อ่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุสุสุคนพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะพี่น้อง หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะ กะมาพบพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเลย คือบ่าวยาวกับทางบ่เตียงเพิ่นขับรถผ่านมาเนาะ แล้วมาเห็นเฮือนซ่านหลังหนึงพี่น้องเอ้ย หลังน้อยๆปอดกระเปียดอยู่เนาะ อ่า เข้าไปสอบถามบางเพิ่นว่า อ่าอยู่แบบใดกินแบบใดมีข้าวน้ำจำปาเพียงพอหรือบ่พี่น้องเอ้ยพอดีว่าบ่ยาว ก็มีข่าวสารอยู่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปสอบถามเบิ่ง ทางอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะไปซะโอเคพี่น้องจังไดก็ไปสอบถามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยก็ค่อยค่ำลงแดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้พากันเดินทางเมื่อเนาะพี่น้องจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเครื่องของทางบ่เตียงเพิ่นนี่ก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งไปส้มกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยขึ้นซานเพิ่นกันเนาะ อ๋อ สบายดีอ้ายสบายดีโดยมีหยังอันนี้คือ <laughs> อุ้มลูกแม่เพิ่นไปไสแม่เพิ่นน่ะ
อือ
แม่เพิ่นไปที่เฮือนเนาะอาบน้ำมากินนี่บ่ เอ
ยัง
อมีหยังคือขาวตะปุ้ยทะลุกันเลย เฮือนเจ้าบ่อ้ายหลังนี่
เออคืนคอยแล้ว
เฮือนเจ้าบ่
อืม
อืมอันนี้โทษนะอ้ายบ้านหยังนี่นะ
นาลง
บ้านนาลง
อืมนาลงใหม่
นาลงไหม
อืม
ตะกี้เป็นบ้านหยัง
บ้านนาลงแล้ว
คือว่านะอ๋อชื่อว่านาลงไหมเนาะ
อืม
โอ้ อันลูกจะมีจักคนน่ะ
หนึ่ง
ผู้เดียวนี่บ่ อ๋อ เราเฮ็ดหยังกินนะทั้งนั้นน่ะ ฮะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้หยังกินเนาะ สบายดีเด้อสาว
สบายดี
โอ้ได้หยังกินนี่ มีหยังกันน่ะแนว จะมาแต่สอนบ่กินนี่ บ่ จะมาแต่สอนบ่
เออ
เออ พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้คอยเบิ่งนำนี่ ไปเอาอยู่ไสนี่
ไปช้อน
ไปสอนมาอยู่ห้วยบ่นี่โอ้ โอ้ เว้ย เป็นแต่นั่นบาดนี่
ก็ฉลาด
อ๋อพี่น้องเอ้ย
แล้วเต
อ๋อเจ็บบ่ฮะ เจ็บ
เอ้ย
เจ็บได้ป่ะนี่เนาะ อ๋อเหือนซานเราพี่น้องเอ้ย แล้ว เจ็บแฮงบ่
เจ็บแห้งเอ้ย
อ้าวพี่น้องเอ้ย ไป มัน
สตาร์นี่ใช่ไหมใช่ไหม
มันมันเป็นหยังมัน มันฮักบ่สาวกินนี่ คือมันได้กินนี่นะ อ๋อ หอยแล้วก็จนตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ
เนี่ยสตาร์
<laughs> เอ่อเจ็บว่าเจ็บ บ่ได้บาดใช่บ่ โอ้ยหนอ มาหอยแล้วก็ตกบ่เลยบาดนี่ บ่ได้เก็บเอาอีกบ่สาว
ดังยินตัวนั้นเลย
เราพังบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
ปะแล้วหอยปะแล้วเก็บนะ
มันตกกี่สี่กันเนาะ อืมพี่น้อง
เนี่ยสตาร์
เอ่อพังความเล่าอ่าบ่ค่อยออกปานใดบ่เอ้ยบ่สาว แต่สิลายบัดนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องนี้อัน เหนียวเราบ่ตกนำ อันอีหยังเหนียวกับ ลูกออดบ่สิมีเหนียวมีเฮ็ดได้ได้กินบัดนี้ <laughs> เราฟังคำลาวบ่ออกเนาะ เออ ฟังคำลาวบ่ค่อยอยากออกปานใดพี่น้องเอ้ย
โยดสตาร์สไลด์
เอ่อ อันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่ เฮือนเจ้า
เงินเฮา
โอ้
ข้าวกินก็บ่มี
ข้าวกินก็บ่มี
เออ
อ้าวบัดนี้เนาะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเฮามีข้าวมาให้อยู่ พอได้มาเด้อ
เออ
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยตกอกตกใจเบิดบ่ยาวก็กินนี่ ใจหายใจค่อม เราเจ็บไปดีได้กินนี่
ได้จะได้สมัย
<laughs> มันหักบ่คือมันหลุดกินนี่อ้าย
มันรุด
โอ้เจ้าก็บ่ตอกไว้เนาะ เออ เราว่าสิย่างไปแล้วมันหลุดพี่น้องเอ้ยไม่หลุด ไม่นี่บ่ได้ตอกตะปูด้วยนะไอ้เนาะ โอ
บ่มีเงินที่ซื้อตะปู
้ บ่มีคนเงินซื้อตะปูบาดนี่
มีเงินชื่อตะปู
อ้าย โดยพี่น้องเอ้ย ปูผ้าห่มผ้าเพแล้วกะเนาะ จักปี โอ้ย เอาเอาเอาเฮ็ดกินไปโลดซะเนาะเดี๋ยวค่อยสิเอาถามผัวเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าเราบ่ค่อยรู้ภาษาลาวปานใดพี่น้องเอ้ย อ่าเจ็บอีหลีเด้อฮะ จักว่า เจ็บเบิดจักแอวบ่ เจ็บแอวบ่ อืมตกใจเบิดเฮาก็ได้ บ่มีตะปูเนาะ โอ้
เอาเลยเนี่ยได้ได้ใช่ไหม
หมอก็จนหมอก็จนบุ้มพี่น้องเอ้ยผู้ อืม หมอเราจนบุ้ม เก็บมาห้อยเอาได้ป่ะนะพี่น้อง ไปหามาเมื่อยๆเนาะบ่ได้ได้หรอวะ อ่า เจ็บแฮงนะกี่นี่ เอาเอา ใครแต่ว่าเลือดเราบ่ออก <laughs> จะบ่ออกอยู่จักบ่ อืม
อย่าง
อ่าลูกน่ะมีผู้เดียวเนาะอ้าย
ผู้เดียวนั่นแหละ
เออ
เอออ่ะโทษโทษโทษเด้อใส่ไม้นี่ อ่าอย่างเอ้ย บ่มีตะปูติ
บ่มีเงินที่ซื้อตะปูตะปูก็หลายอ้ยู่อยู่หันเวียดบ่มีเงิน
โอ ตะปูลาลายอยู่เนาะ
อืม
แต่บ่มีเงินซื้อ
เออ
ตา
อืม พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อ้ายน่ะซื้อหยังนะอ้ายน่ะ
ตะเมาะ
ซื้อไอ้ตะเมาะอันเมียเด้
เออ
แซ่
แซ่ โอ้จักปีได้จักปีได้เจ้านะ
สิบเจ็ด
แม่นว่าสิบเจ็ดอ้าย
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดปีนี่บ่
อืม
น้องข่อยตัวซะเนาะ
<laughs>
อ๋อเมียได้ซะ
โอ้โหและ
โอ้โห
บ่ฮู้เนาะอายุเนาะ โอ้ลูกเราขาวๆจุดพูนอยู่พี่น้องเอ้ยน่ะคือพ่อครับ
<laughs>
<laughs> เห็นมาลูกพ่อดิพี่น้องเอ้ย เออมีลูกผู้เดียวเนาะเจ้าก็เนาะ อันเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะอ้าย เกือบ
ปลูกหมึกต้น
ปลูกมันต้นปลูกเป็นของเจ้าของเองนี่บ่คือรับจ้างเพิ่น
อืม ปลูกเอง
ของเจ้าของเนาะปลูกจักไร่น่ะ
อืม
ห้ามตะเจ้า ตัวตะเจ้าเลย ตะไปตะ
เออปลูกหลายบ่มื้อนี้บ่ได้ไปปลูกบ่มื้อนี้
บ่
ตะอะก็ตะตะ
บ่ได้มีไร่นาตะกร้าบ่คือว่าบ่มีข้าวกิน
ตาดังไปไหนเลย
บ่มีข้าวกิน
น่ารัก
บ่ได้เฮ็ดนาบ่
บ่ได้
อ๋อ
นาก็ได้เฮ็ดให้ก็ได้เฮ็ด
ให้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยซื้อกินเนาะ
บ่มี จนดักไต
เอา
บ่มีดินจะเฮ็ด
อ๋ออืม
ขอไปจำนี้
อ่าๆๆพี่น้องเอ้ย เรา ทางเมียนี่เราฟังภาฟังความลาวบ่บ่ค่อยอยากจักปานใดเนาะ อ่า
<laughs> แต่ไม่ดูอะไรเลย
มีแต่หัวอ้ายก็ได้เนาะ
เอ้ย ข้อยก็บ่ได้ฮู้
เจ้าก็บ่ค่อยรู้ปานใด
อืม
บางคำก็รู้บางคำก็บ่รู้ว่าซั่นซะ
อืม
อืม เจ้าเป็นคนบ้านนี้บ่เจ้าน่ะ เมียมาอยู่นำบ่
เออ
อ่าแต่งงานกันเรียบร้อยเนาะมีลูกมีเต้าแล้ว
หมดแล้ว
เอ่อกินข้าวกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
ได้กินอย่างกินแต่มักผัด
กินข้าวแต่กับบักเผ็ดป๊าด
เออมีหันกิน
บ่มี <laughs> มีอาหารกิน
มีป่าบ่มีเงิน
มีปลาบ่มีเงิน
เออ
เออ พี่น้องเอ้ย เราก็ ไปสอดเนาะไปสอนอยู่ห้วยอยู่ภูพุ่นแหล้วเนาะ
บ่มี
บ่อันแนวกินเจ้าน่ะแนวเจ้านะ
ไอ้
<laughs>
ข้อยก็บ่ได้ฮู้คือกันภาษาลาว
สื่อสารกันบ่รู้เรื่องปานใดเนาะ
อืม
เออ สื่อสารกันบ่ค่อยปานใดพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวค่อยสิเอาข้าวสารมาให้พอได้มากินแลงเด้ออืมเรากำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปสอนมาพี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิก้าวย่างไปปัด
อะไร
ไม้มันมื่นพี่น้องเอ้ยไม้เราบ่ได้ตอก มันหลุดบาดนี้ท่อนโดนกินป้าบ่ยาวก็ตกใจแฮงอีกนี่
You understand?
ใจหายใจขอมเลย <laughs> เออเอ้ยลูกเราก็ตะอ้อยอยู่กำลังเป็นตะเพงพี่น้องเอ้ยอืมพา
กูนะ
สิเฮ็ดได้กินซะบัดนี้ อาหารเจ้าน่ะ อาหารเฮ็ดได้กินจะโรยจะโรยนะ
ไม่ใช่นะ
<laughs> ค่อยค่อยก็สื่อสารบ่รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
เอาผู้ภาษาเจ้า
อ่า โดยบ่เป็นหยังเจ้ายังพอเว้าได้อยู่เจ้าเว้าภาษาเจ้าว่ามาข่อยฟังบ่รู้เรื่องเลยข่อยยังบ่จักเลยเจ้ายังพอนี่บางคำเจ้ายังรู้จักอยู่เนาะว่าข่อยเว้าหยังเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยสื่อสารกันบ่ค่อยจักปานใดก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวข่อยสิไปเอาข้าวสารมาให้ก่อนอ่าถ้าข่อยอยู่นี่เด้อโดยโดย
ช่วย
เอาพี่น้องเอ้ย
เนาะอึ๊บ
อ่าทางบ่เสียงเนาะสบายดีบ่เสียง
นม
เอามีขนมบ่
มีแล้วอ่ะเด็กน้อยได้ต้องการได้ขนมเนี่ยเอา
เอา ยืมแหน่ซะ
ครับเท่านั้นแล้ว
เนาะพอดีว่าบ่เตียงยันเพิ่นไปถ่ายงานก่อนบ่พี่น้องเอ้ยเข้าบ่ยาวบัดอยู่นำรถเราเนาะ
น้ำก้อนอะไรกินนี่
ยืมข้าวใหม่บ่เสียงกับขนม
ข้าวไหม้หอมกุ๊บ
เดี๋ยวคืนให้เราพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะอ่าไผทานก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยได้บุญน้ำกันนั่นแหละ
โด ย เจ้าก็ไล่คือกันดีเนาะ
ได้คือกันนั่นแหละเนาะ
ไปเบิ่งครอบครัวแล้วบ่บ่เสียง
น้อยจากไปอยู่ได้นี่เนาะ
เมื่อกี้นี่นั่นข้อยหัวใจสิอยู่สิวาย
เป็นได้นะ
ไปเบิ่งนี่ซานเรานั่นคือจังนี่
บุญอยู่รถพี่น้องเอ้ยจะได้เนาะ
นอนเพิ่นนอนบ่น่ะ
บ่สบาย
เอ้า
ไปแม่น่ะ
คนได้ใน
เอามีลูกน้อยนะบ่นี่
ลูกคนหนึ่ง
เอาลูกน้อยนำ
โดย
อ่า
อืม
สบายดีเด้อเจ้า
เบิ่งฮะเอ้ย เจ็บบ่ฮะเบิ่งฮะ
เป็นยังนะฉีดยามาใหม่บ่
เลือดออกบ่
บ่
อ๋อเจ็บเด้อเนาะ
เจ็บ
ลงเฮงเติบได้กินนี่
เป็นยังตกเคลื่อนบ่เดี๋ยวนี้
เออจบแต่
ตกซาน
เอา
มันปึงกินนี่
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
อาทิเจ็บแล้วนี่เนาะ
เอาไอ้อะเข้าเข้า
เนาะอืม
ขอบใจเด้อ
นะเขาเอาไว้กินเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อไอเอ้ย
เป็น เป็นผัวเมียกันบ่นี่นะ
โดย เป็นผัวเมียกัน
เออ
เออถึงเจ้าอยู่นำกันสามคนบ่
เออ
โอ้ มาละเอาขนมมา
เอาเอา พอดีเล็กน้อยเพิ่นมายืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มา เอาให้ละ
ขอบใจ
เอากดให้ไปชิเบิ่งหน้าก่อนบาดนี้
ขอบใจ
ละงงละงง
งงบ่ เอาล่ะเอารถเอาบ่ต้องญาติ ว่าที่ดีตาคนได้
ละงงพี่น้องเอ้ย
เอาล่ะ
ขอบใจขอบใจนะ
อื
ใจ
ม ไป
คนละอ่านก่อนก็ได้
ไป
อ่า
โอ้จักเอาเนาะอีกหน่อยกะโอ
โดย้
เอาล่ะ
เอาเอา
เอามานี่
โอ้ยแต่รู้โตนเนาะ ตกซานทวนรถกินนี่ อ่าพื้นนี่ เพิ่นเฮ็ดพื้นเนาะบ่ กองไว้เลี้ยงสลายสลายเลยพี่น้องเอ้ยยามสิจุแล้วก็มาเลยเนาะ อ่า
นี่ไปละบัดนี้ไปไปกันเนาะ
เพิ่นฟัง ภาษาบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็พอได้อยู่ เนาะ เอา ก็ยังพอได้อยู่ยังบ่ถึงว่ายากปานใดพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> เจ็บแฮงบ่
เจ็บแห้งเอ้ย
โอ้ไปซักยาเป็นหยัง
<laughs>
เขเข็มหนึงเท่าใดอันซักยาให้พี่น่ะ
ห้ามบู
บ่ฮู้บ่บ่ได้เคยไปซักยาบ่ซะ
บ่
คลินิกอยู่แถวนี้มีอยู่บ่อนามัย
นี่นี่
อ๋อ
โอ้เจ็บแฮงอยู่บ่
บ่แห้ง
ก็สิแฮงเติบแหน่เนาะ
<laughs> จากอัน
ซักยาเอาเนาะ ยาเข็มหนึงอยู่บ้านเฮานี่ประมาณเท่าใดบ่เสีย
บ่คันว่าไปอนามัยหยังซี้เพิ่นก็สิบ่เอาแพงปานใดหรอก
อ่า
เพราะมันเป็นอันอนามัยแบบ อ่าจัด กลุ่มแบบบรรดาเพิ่นเอายามาให้ทางหมู่บ้านให้แบบฟรีนะ
โอ
อ่าแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับยาคือกันก็สิบ่แพงปานใดหรอก
้ บ่เกินห้าสิบพันหรอกเนาะ
อืม
อืม ลูกเราก็เป็นแต่เพลงยามพี่น้องก็ขาวจุนพูนอยู่เนาะ อืมนั่นน่ะข้าวสารเด้อ
อืม
ข้าวสารมีปลากระปลากระป๋องมีมีบ่บ่เสียง
มีมีเอ่อมาม่านะครบ
แล้วก็นมเนาะ
นม
มีนมเอาเอานมมาให้ลูกกินเด้อมีนมอยู่ในหั่นน่ะ อ่าอยากกินนมนะ
อืม
อืม
เราอยากเนาะ มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่บ่ได้ไปปลูกมื้อนี้บ่
บ่ เมื่อย
เมื่อยทุกมื้อนี่ไปบ่แต่เก่านี่
ไป
อ๋อไปทุก
แต่เนี่ยเมื่อย
มื้อนี้น่ะเมื่อยพักผ่อนเนาะ
อืม
ไป
บ่อยากเนาะเพิ่นเคยกินอยู่บ่เพิ่นเคยกินอยู่บ่นมเพิ่นคือบ่
อันบ่มีเงิน เคยกินนะบ่มีเงิน
อ๋อกินแต่นมแม่ว่าซั่นซะ
กินแต่นมแม่
อ๋อ
นมนี่ก็มีเงินซื้อ
นมนั่นน่ะบ่มี
มีเงิน
โทรศัพท์มันยาวก็มืดมืดพี่น้องเอ้ย
แดงอันนั้นสุดแล้วบ่
สุดแล้วบ่เสียงเอ้ย
คือมืดแท้เลยนะ
โอ้ยเชียร์
อยากมืดได้โทรศัพท์ข้อย
โอ้
ละละ
ต่างว่า
<laughs> ช่างว่าแท้ดิ เอ้ยเนาะ ข้าวไหม้เด้น่ะ ข้าวสีมาใหม่ๆเด้ เนาะข้าวบ่เสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย สีข้าวไหม้มาแจกเลย กินแบบหอม อย่ามาโดนเนาะ มาสักสองชั่วโมงกว่านี่ก็ได้กินแล้วนี่
อืม
หึ
เอ้ย
เอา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 
ได้
เฮียเบิดพี่น้องเอ้ย สิได้นมซื้อกันเนาะ มีแต่เฮียถิ่มไปชื่อ กินนมแม่แค่นี้ <laughs> เมียก็เป็นคนบ้านนี้บ่เมียจักอะ
อยู่บ้านแฉลวใกล้กับบันดงเลย
โอ้มาผัวไกลแท้
ไก่เอ้ย
ไก่เอ้ย มาผัวไก่อยู่ซะเนาะ อืม คาลงคาลองเท่าไรเพิ่นเพิ่นแต่งงานกันอยู่พี่นี่
<laughs> สิบห้า
สิบห้าล้านพู
อืม
โอ้ โอ้เพลงอยู่เด้เนาะ
โอ้นักกับรู้
อ๋อ คาลองสิบห้าล้านงัวมีงัวบ่
งัวตัวหนึ่ง
งัวตัวหนึ่ง
อืม
มีคำนำบ่
บ่มี
คำบ่มีพี่น้องเอ้ย
น่ะ
อ๋อ
ตายมัน อันเองมัน
อืม
อยากกินอีกบ่
อืม มันใช่
เอาเอาพี่น้องเดี๋ยวบ่ยาว อ่า สิย่างเบิ่งรอบๆเพิ่นซ่านเพิ่นอยู่เดี๋ยวจักหน่อยก่อนเนาะ <coughs> เบิ่งปวกกัดกินเบิดเด้อพี่สั่งเนาะ วันนี้บ่แม่นแต่คนเด้อบาดนี้เฮือนก็สิหักล้มลงเลยบาดนี้ทับเนาะ เอ้ย ให้ใจใหญ่นำเราพี่น้องเอ้ยเอาบ่เสียงจับกล้องเขาจักหน่อยแหน่เนาะ เนี่ยอยากขอถ่ายรูปนำเพิ่นนี่นะจักหน่อยเนาะ จะถ่ายรูปมาข่อยหน่อยเด้อ
มืดแท้โทรศัพท์เจ้านี่บ่
ได้อยู่บ่เสียงเอ้ย
โอ้เนาะอ่ะเอามองกล้องให้หน่อยเด้อ
มันอยาก อยากมืดน้ำพี่มันนะ
เด้อเด้อเอายับเข้าใกล้ๆกันก็ได้ อืม เอาบาดนี้แม่นยังน่ะ
เดี๋ยวเงินให้เราก่อน
อื
ไป
ม
ซื้อ ตะปูมาตอกซานเจ้าเด้อ
ชื่อตะปูชื่อเป็งนัว
ซื้อตะปูซื้อแป้งนัวพร้อม
ชื่อเกลือเขาบ่มีเกลือกิน
ซื้อเกลือ เกลือกินกับบ่มีบาดนี้เนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาซะเนาะเอากะ
ขอบใจเด้อไอ้
โดยโดยโดยเอาเพราะว่าแบ่งปันกันไปนะพี่น้องเอ้ย ไอ้เรากะซื้อตะปูมาตอกให้เมียเด้อบัดนี้เด้อ อ่าตายย้อนเด้พี่น้องเอ้ยบ่เป็นเป็นเด้แบบพี่เนาะ
โลเจ็บแล้วเนาะ
เจ็บเด้พี่น้องเอ้ย
ผมเจ็บปวดนี่มัน เอาหูกันอยู่แล้ว
โดย เอาต่อท้ายแล้วบ่ดู
อ่าลืมเลยนี่เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะเอาซะเนาะบ่เป็นหยังเอาเอามองใหม่แน่ หนึ่งสองสาม อ่ะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเอามีแต่บ่ยาวสิย่างเบิ่งรอบๆเพื่อนซานเราก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
เออ โอ้เนาะเฮือนเนาะก็
โดยผู้ทั้งผู้ ผู้ทั้งผู้ สิเห็นบ่ อ่าเอาซะอ้ายมีแต่เฮาสิไปป้าก่อนเด้อสบัดนี้เด้อ เอาจังไดกะไปซื้อตะปูมาตอกให้เมีย เจ็บย้อนเด้เนาะ <laughs> นี่ก็เจ็บอยู่เด้นี่นะเดี๋ยวเราบ่เป็นนักกว่านี้เนาะ โอเคแล้วซะอ้ายเด้อเนาะอันสบายดีก่อนเด้อสบายดีก่อนเนาะสบายดีนะ โดย <laughs> โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยไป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 เสียงกันเนาะ
โดย ฮะพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โดย เดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆเพื่อนซ่านแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยป้าเฮือนเรากำนี่มีแต่ปวก กัดเบิดเลยเนาะ อืม ผูกป้า กัดเบิดดีเลยพี่น้องเอ้ยปวกเนาะ กัดกัดกัดนี่ โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย หมองเอาตกเมื่อคืนนี่เนาะ อันตกเมื่อกี้นี่เนาะ อ่าทางในเฮือนซ่านเราพี่น้องเอ้ยบ่ยาวกะ เบิ่งพอคร่าวๆกับเป็นจึงปึ้งอยู่เลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะ อ่าเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวสิได้ขอจบคลิป ปิดคลิปลงก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อ่า ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ยาว บ่หยังผิดพลาดไปหรือบ่ถูกบ่ต้องเนาะกราบขอโทษและขออภัย ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆอ่าจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากซอยไลค์ฝากซอยแชร์คือเก่าคือเดิมนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสบายดี